ลองใส่ของแท้ก็ไม่มี
นี่ค่ะ เราเจอหมวกแล้ว
แค่ตัวนี้เดียว
ตอนนี้อยู่หน้า พระธาตุพนมนะคะ ตลาดหน้าพระธาตุพนม เราเจอหมวกแล้ว โอ้ สวยมาก น่ารัก
โอ้โห ซื้อมาเท่าไหร่ครับ
นี่
800 บาท
เยอะแยะเลยค่ะ สินค้า
แต่ว่ามันไม่ให้เอาขึ้นเครื่องนะใช่ครับ
น่ารัก คุณพี่มาจากไหนคะ
พี่มาจากจังหวัดตราดค่ะ
อ๋อ อันนี้นี่ทำจากอะไรคะเนี่ยหมวกเนี่ย
ใบจากไม้ไผ่ไม้คุ้มนะฮะเป็นไม้สามอย่างเขาเรียกงอบสามไม้ นะฮะอันนี้ไม้ไผ่เราเอาไม้ไผ่มาสานนะฮะแล้วก็อันนี้เป็นใบจากอันนี้ไม้คุ้มเป็นไม้มงคลนะฮะไม้คุ้มนี่หายากนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หายากใส่ให้ใบในแต่ละใบเนี่ยบางใบก็มี6 ทิศบางใบก็4 ทิศ
ค่ะ
ของหายาก
ค่ะ เนี่ยค่ะ ถ้าเกิดว่าใคร
กันแดดกันฝนกันน้ำกันจนนะฮะใส่ทำงานก็ไม่จนนะฮะ
กันจนด้วย ใส่แล้วรวย ค่ะ ถ้าใครมาพระธาตุพนมนะคะ อย่าลืม แวะ หมวกทำสานจากใบจากอันนี้เคลือบอย่างดีกันน้ำกันแดดกันฝนทนเป็น10 ปีเลยค่ะ
ใช่
นี่
ก็ใส่
พ่อค้าลองใส่ให้ดูหน่อย
พ่อค้าพูด
อ๋ออ๋ออ๋อไม่เป็นไร
พ่อค้าพูดอากาศมันเย็นวันนี้เลยปิดหูหน่อยนึง
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับคลิปนี้ถ้าใครมาพระธาตุพนมอย่าลืมแวะร้านทำหมวกนี้นะคะ <chuckles>